สวัสดีครับ ทักทายกันหน่อยนะครับหลังจากที่ส่งน้องบอสน้องเบสเสร็จ ผมก็กลับมาที่ขามทะเลสอ มาดูหน้างานมาทำคอนเทนต์ออกดูที่ดินดูโครงการอื่นๆเหมือนกันครับ แต่ความสุดยอดคือ เรา ได้ผ่อนคลาย เราได้ผ่อนคลายเราไม่ได้ตึงเครียดไม่ได้ซีเรียสอะไร แล้วเวลาในแต่ละวันของเรา ก็ถูกกำหนดด้วยตัวเราเอง นี่คือความสุดยอดนะ เมื่อก่อนผมเคยคิดเหมือนกันว่าเฮ้ย อิสรภาพทางเวลาทางการเงินเนี่ยมันจะต้องไปถึงจุดไหนว่ายังไง เราจะทำธุรกิจอะไรมันถึงจะตอบโจทย์ได้คิดเหมือนกันนะ นะแต่พอมาสร้างบ้านขายบอกเลยสุดยอดมากๆผมถึงตั้งธงและใจแข็งไงว่าเราจะไม่รับงานอื่น จะไม่รับงานอื่นจะไม่รับงานนอก นะครับ ยกตัวอย่างในเรื่องของอ่ารับเหมาก่อสร้าง รับสร้างบ้าน อะไรลักษณะนี้มีคนถามมาเยอะนะแต่ผมไม่ได้รับ นะครับหรือว่าเป็นเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวที่จะต้องเดินทาง ไปดูหน้างานช่วยเขาเดินทางไปไกลๆตามข้อตกลง ตามกำหนดนัดหมายอะไรพวกนี้ผมก็ไม่ทำนะครับ เราก็จะมีสัมมนาสด เฉลี่ยเดือนละหนึ่งครั้งแล้วก็จะมีออนไลน์ นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีคอร์สออนไลน์เพิ่ม อ่าเดี๋ยวจะแจ้งกันต่อไป เพราะเราเข้าใจว่าชีวิตเราต้องการแบบไหนนี่คือรูปแบบที่เราต้องการ แต่ในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลาของการเดินทางก็ยังมีเรื่องให้คิดอยู่เหมือนเดิมเป็นเรื่องปกติ นะครับแต่เราตีความหมาย และให้ความสำคัญมันแบบดี เราก็ไปต่อได้ เบื่อทำงานกับคนว่ะนี่ นะถึงแม้จะเดินทางมาถึงเฟสแปดแล้ว เราก็ยังต้องมีทีมงานมีการทำงานร่วมกับคนอื่นหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ติดต่อส่วนงานราชการอยู่เหมือนเดิมเพราะเราอยู่ในสังคมใช้ชีวิตทำธุรกิจต่างๆยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับคน นะครับใครที่มีอารมณ์นี้บ้างเบื่อทำงานกับคนว่ะ วันนี้มีทางออกมาให้สั้นๆหลังจากจบไลฟ์นี้ เราก็จะไปเที่ยวหน้างานสักหน่อยนึง นะครับถ้าโอเคจังหวะได้ แล้วก็จะไลฟ์สักหน่อยนึงแล้ววันนี้มีเป้าหมายว่าจะออกดูที่ดินด้วย อ่าเร็วๆนี้อย่างที่ทำสัญญาจะซื้อจะขายแบ่งแยกในนามเดิมสักแปลง <laughs> นะครับควบคู่กันไปเพื่อใช้พลังทวี นะครับสวัสดีครับคุณอาค อาคลินเดชนะคุณสิริชาพักคุณเอหรือเปล่าครับคุณกรกฎนะครับสวัสดีครับผมนะครับเบื่อทำงานกับคนว่า ข้อหนึ่ง นะครับ คิดไว้ตลอดชีวิตของการเดินทางเลยในการทำงานกับคนในการใช้ชีวิตในการร่วมโปรเจกต์ต่างๆนานาเนี่ย นะครับ อย่า คิดที่จะไปเปลี่ยนใคร อย่าคิดที่จะเปลี่ยนใคร ถ้าคุณคิดที่จะเปลี่ยนใครคุณจะต้องคอยเอาอกเอาใจเขา คุณจะต้องใช้ความพยายามเพื่อที่จะทำให้เขาเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากที่จะทำ นะครับแล้วมันจะกลายเป็นความ กดดันความเครียด ความไม่สนุกของตัวเราเอง เมื่อไม่ว่าเราจะมีเป้าหมายยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ นะครับ อย่าคิดที่จะ เปลี่ยนใคร เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ทำตามอุดมคติทำตามเจตนารมณ์ทำตามสิ่งที่เราต้องการอยากที่จะเป็น เราอยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นมีกำลังใจในการเดินทางไปต่อ เราอยากที่จะให้คนอื่นกล้าที่จะลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคน แต่จงจำไว้ว่าอย่าคิดที่จะไปเปลี่ยนใคร วงเล็บมันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะไปเปลี่ยนใคร แล้วเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าฉันจะต้องเปลี่ยนไอ้คนนี้ให้ได้ฉันจะต้องเปลี่ยนความคิดมันให้ได้ฉันต้องเปลี่ยนให้มันเป็นคนเก่งฉันจะต้องเปลี่ยนให้อ่ามันกล้าที่จะลงทุนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างต้องเปลี่ยนให้มันคิดเหมือนฉันเนี่ยยิ่งโอ้โหบอกเลย ไม่สนุกแล้วเครียด กลายเป็นว่าคุณจะหลงโฟกัส เราเคยเจอมาแล้ว นะครับแต่บางครั้งก็อาจจะมีเผลอมีอะไรบ้าง นะครับเดินทางมาถึงทุกวันนี้เรารู้อยู่แล้ว การที่เราไม่คิดจะเปลี่ยนใครแล้วเราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี มันคือความสุขความสบายใจ แล้วเราจะรู้ว่าเอ้ยที่คนนี้เขาพูดอย่างนี้ที่คนนี้เขาคิดอย่างนี้ที่คนนี้เขาคอมเมนต์อย่างนี้ ที่คนนี้เขาส่ง emotion อย่างนี้ ก็เพราะว่าเขาเป็นอย่างนั้นของเขาเองอยู่แล้ว แล้วสิ่งที่เราเป็นอยู่สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้แล้วก็เป็นของเราอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว เราไม่ได้พยายามเพื่อที่จะให้ใครมาบอกว่าเราดีหรือไม่ดี นะครับ ไม่งั้นคุณจะหลงโฟกัส โดยเฉพาะคนที่เราร่วมงานด้วย คนที่เราร่วมงานด้วยแต่ละคนมีข้อมูลมีความรู้มีประสบการณ์มีปัญหามีอุปสรรคมีครอบครัวที่แตกต่างกัน รับความเสี่ยงได้แตกต่างกันพื้นฐานแต่ละคนแตกต่างกัน การจะทำให้เขามาคิดเหมือนเราหรือว่าพยายามที่ทำให้เขาเห็นว่าเรากำลังทำเพื่อจะ ส่งต่อให้เขานั่นแหละ ให้เขาเห็นว่าเราทำเพื่อเป้าหมายนี่แหละ ไม่เกิดประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์คุณจะเสียการโฟกัส อ่าพอถึงจุดหนึ่งเฮ้ยมันไม่ได้จริงๆด้วยเว้ยคุณก็จะเสียความรู้สึก แต่ถ้าเราเข้าใจตั้งแต่แรกว่าสิ่งที่เราทำอยู่เราทำเพื่อพัฒนาตัวเองเราทำเพื่อเป้าหมายที่เราคิดว่าโอเคเราอยากที่จะไปอย่างนี้ ถึงที่สุดแล้วระหว่างทาง ใครจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันเรื่องของเขา มันเรื่องของเขาและอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญสุดๆคือ ไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะ เราไม่มีอำนาจไปตัดสินชีวิตของเขา และไม่ใช่หน้าที่เราที่หน้าที่เราที่เราจะไปตัดสินชีวิตของเขา เสียพลังงานเปล่า เสียพลังงานเปล่า นะครับย้อนกลับมาที่ตัวเราเองดีที่สุด ว่าเส้นทาง ที่เราจะไปเนี่ยคือยังไงเราต้องการอะไรโอเคตามนี้ใช่ไหมถ้าคนนี้ไม่สามารถที่จะร่วมงานกันได้ก็แคนเซิลไปคนนี้ดูแล้วไม่โอเคก็แล้วแต่ แต่ละคนก็มีเส้นทางของแต่ละคน เบื่อทำงานกับคนว่ะ เจออย่างนี้ตลอด นะครับข้อหนึ่งมีทางออกมาให้ อย่าคิดที่จะไปเปลี่ยนใคร นะครับข้อสองข้อสอง นะครับอย่ายึดติดกับตัวบุคคล อย่ายึดติดกับตัวบุคคล ให้ ให้ความสำคัญกับการสร้างระบบ นะครับ ถ้าวันนี้เรายึดติดกับตัวบุคคลว่าคนที่ร่วมงานกับฉันต้องเป็นคนนี้เท่านั้น เฟสที่เก้าของฉันจะต้องเป็นผู้รับเหมาคนนี้เท่านั้น ถ้าเขาไม่อยู่ล่ะ เครียดแล้วนะ วิตกกังวลแล้วนะ คนเราเมื่อเรารู้สึกว่า จะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงในทางที่เราตีความหมายไปก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ดีอาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับทุนเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับระยะเวลาเกี่ยวความเสียหายความสูญเสียของหน้างานต่างๆแว็บแรกที่เราจะคิดเลยคือ อ่ามันจะเกิดความสูญเสียเกิดความเสียหายอะไรวะ แล้วเราจะต้องมาลุ้นอีกหรือเปล่าวะ แล้วถ้ามาใหม่ทีมงานใหม่มันใช่ไหม แว็บแรกที่คนส่วนใหญ่จะคิดคืออย่างนี้เลยนะ มันทำให้เราเกิดความกลัว ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเกิดการยึดติดในตัวบุคคล หลังจากนี้แวบแรก เมื่อเราได้ยินได้ฟังเรื่องราวอะไรบางสิ่งอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่ามากน้อยขนาดไหนก็แล้วแต่ ให้เราตีความหมายกับตัวเองว่านั่นแสดงว่ามันจะมีสิ่งที่ดีกว่าไว้ นั่นแสดงว่าเราจะต้องพัฒนาอะไรต่อหรือเปล่าวะนั่นแสดงว่าเราจะต้องเรียนรู้อะไรต่อหรือเปล่าเราจะต้องฝึกทักษะอะไรต่อไหม นั่นแสดงว่าเราจะมีบุคคลองค์กรหน่วยงานบริษัทต่างๆที่ดีกว่านี้นี่ มาร่วมงานกับเรามาร่วมทีมกับเรา เกิดอะไรขึ้นครับหัวสมองโฟกัสมันจะเปลี่ยนทันที อารมณ์เปลี่ยนทันที แล้วสิ่งดีๆมันก็จะตามมาครับ ยกตัวอย่าง ถ้าวันนี้ช่างผู้รับเหมาบอกว่าเฮียครับพอดีผม ว่าจะไปทำงานที่บ้านเกิดแล้วครับ ผมอยู่ที่หาดใหญ่มายี่สิบปีแล้วก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น แล้วก็มาร่วมงานกับเฮียก็ สามสี่ ปีแล้วผมก็เหมือน ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เรื่อยๆไปเรื่อยๆทีนี้ตอนนี้ที่บ้านผมมีงานโปรเจกต์ใหม่ผมว่าจะขออนุญาต ยกเลิกงาน นะครับถ้าไม่ใช่อาจจะยกเลิกหรืออาจจะหมดสัญญานี้ผมว่าจะขอตัวกลับบ้านเกิดแล้วครับง่ายให้ดูดีหน่อยยกเลิกไว้ใจหายนะครับ เว็บแรก เว็บแรกที่คนส่วนใหญ่หรือเจ้าของโครงการเจ้าของโปรเจกต์ส่วนใหญ่คิดคือ เฮ้ย เราต้องไปหาคนใหม่อีกเหรอ คนนี้อยู่กับเรารู้ใจกันแล้วดีแล้ว แล้วถ้างานเราเสียหายล่าช้างานไม่มีคุณภาพนะครับไม่สามารถส่งมอบได้ตามกำหนดระยะเวลา เราจะไปต่อได้ไหมเราจะไหวไหมถ้าเกิดปัญหาต่างๆนานาหนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้คือแว็บแรกที่คิดโอ้โหมันจะออกมาเป็นช็อตๆเลยตุ้ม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  น้อยคนครับ น้อยคนที่จะคิดว่านั่นแสดงว่า เฮ้ย จะมีช่างที่ดีกว่านี่หว่า จะมีผู้รับเหมาที่เจ๋งกว่านี้จะมีบริษัทดีๆที่สามารถมารับงานต่อ จากทีมเดิมได้นี่หว่า นั่นแสดงว่าเราจะต้องเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นแสดงว่าเราจะต้องเจออะไรสนุกสนุก ใหม่ๆนี่หว่า น้อยคนที่จะคิดอย่างนี้ เพราะเราถูกเทรนให้คิดถึงแต่ความสูญเสีย นะครับ คนส่วนใหญ่เขามองว่าเขาจะเสียอะไร นะครับก็มองเห็นแต่ความสูญเสียมองเห็นแต่ปัญหามองเห็นแต่อุปสรรคแต่คนที่ประสบความสำเร็จเขามองเห็นโอกาสครับ มองเห็นความเป็นไปได้ มองเห็นสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆมากมายมหาศาลทำไมไม่มีใครคิดอย่างนี้บ้าง เฮ้ยเราไม่ได้ขายส่ง <laughs> เราไม่ได้ขายส่งร้านเปาโฮนั่นแสดงว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้มันน่าจะมี ธุรกิจ นะครับมีระบบอะไรที่มันเจ๋งกว่านี้เฮ้ยเราไม่ได้ทำโรงแรมต่อแล้วนั่นแสดงว่าเราน่าจะมีธุรกิจที่ไม่ไม่ต้องไปนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์ไม่ต้องไปวิตกกังวลว่านี้ลูกค้าจะเข้ากี่ห้อง ลูกน้องจะเข้าจะออกมันเป็นธุรกิจอะไรวะ เฮ้ยเราไม่ได้ขายลูกชิ้นขายเส้นก๋วยเตี๋ยวขายหมี่โคราชแล้วนั่นแสดงว่าจะมีธุรกิจที่ดีกว่า สร้างบ้านขายไง เห็นไหม ทีละช็อตทีละช็อตทีละช็อตมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ให้มันเป็นอย่างนี้ ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ณวันนี้ เลือกที่จะตีความหมายเป็นเรื่องดีแล้วให้มันส่งเสริมสนับสนุนเราในทางที่ดีเลย คนไม่ได้มีคนเดียวบนโลกใบนี้บริษัทไม่ได้มีบริษัทเดียวในโลกใบนี้ คนสร้างบ้าน อ่าก่ออิฐหินปูนทรายก็ไม่ได้มีคนเดียวในประเทศไทย คนปูกระเบื้องก็ไม่ได้มีคนเดียว แม้แต่คนสร้างบ้านขายก็ไม่ได้มีคนเดียว ดังนั้นนะครับ เบื่อทำงานกับคนว่ะ ถ้าคุณไม่อยากเบื่อไม่อยากคิดมากไม่อยากวิตกกังวลเรื่องนี้ อย่ายึดติดกับตัวบุคคลจำไว้ ให้เราให้ความสำคัญกับการสร้างระบบ นะครับ วออะไรอะ วอ ไอ้ นักลงทุนระดับโลกชื่ออะไรนะ ลอเรนซ์บัฟเฟตหรือเปล่าครับ ที่เขาบอกว่า ระบบที่ดี แม้แต่คนที่ไม่ได้ศึกษาเรียนรู้มาแม้แต่คนธรรมดาธรรมดาทั่วไป ก็ต้องทำได้ ระบบที่ดีไม่ว่าจะส่งต่อให้กับใคร คนคนนั้นก็ต้องทำได้ นะครับเหมือนอย่างสูตรไก่ทอดของผู้พัน ไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรีปริญญาโท เมื่อเข้าสู่ระบบ เค เอฟ ซี ของเขาคุณก็จะต้องทอดไก่ได้ ให้เราให้ความสำคัญกับการสร้างระบบตรงนี้อย่าไปยึดติดว่าคนที่ทอดไก่จะต้องเป็นคนนี้เท่านั้นคนที่ฉาบปูนจะต้องเป็นคนนี้เท่านั้นปูกระเบื้องต้องเป็นคนนี้เท่านั้น ห้ามไปยึดติด ไม่งั้นเกิดความเครียด โอเคไหมครับอ่าพอเราไม่ยึดติดปุ๊บนะการทำงานกับคนเราก็จะรู้ว่าโอเคถึงที่สุดแล้ว ทุกคนก็ต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ เฉพาะตัวเขาเองอ่ะ เฉพาะตัวเขาเองอ่ะทุกคนก็คิดถึงแต่ปัญหาอุปสรรคของตัวเองทั้งนั้นแหละ เป้าหมายที่ใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหมันรอไม่ไหวมันรอไม่มันรอไม่ อ่ามันรอไม่รอด มันรอไม่ถึงมันนานเกิน คิดถึงแค่วิกนี้ก็พอคิดถึงแค่สิ้นเดือนนี้ก็พอประมาณนั้น นะครับ ให้เราให้ความสำคัญกับการสร้างระบบพอถึงจุดหนึ่งระบบเราดีแล้วไม่ว่าใครจะเข้ามามันก็รันต่อไปได้แล้วเราก็คนบริหารจัดการระบบ เราต้องเป็นคนบริหารจัดการระบบไม่ใช่ไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบระบบจะต้องขับเคลื่อนได้ถึงแม้ว่าไม่มีเรา วันนี้ทีมงานจะต้องปูกระเบื้องได้ ก่อหินปูนทรายได้ ฉาบได้ถึงแม้ว่าเราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าเราไม่ต้องไปผสมปูนให้กับเขา และเมื่อเรามีระบบมีข้อมูลต่างๆงานมันรันต่อได้ใครมาปุ๊บเขาก็รับไม้ต่อได้เช่นกัน โอเคนะครับข้อสองดีมากๆนะ คนส่วนใหญ่ไปยึดติดกับคนมากจนเกินไปผู้จัดการอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบสิบปีถ้าขาดคนนี้ธุรกิจฉันรันต่อไม่ได้แน่นอนที่ไหนได้พอผู้จัดการคนนี้ไม่อยู่ยังไงคุณก็ต้องหาทางไปต่อ นะ ได้ยินเสียงนกไหมได้ยินเสียงนกไหม นะ ได้ยินเสียงนกแล้วได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเบาๆได้ไหม นะครับวงเล็บที่วัดอันนี้ถือว่าเราอยู่ห่างวัดนะ แต่ก็บางครั้งก็มีเสียงมาบ้าง นี่คืออีกหนึ่ง เรื่องในเรื่องของในเรื่องของการเลือกทำเลนะครับ กรณีอยู่ใกล้วัด สถานปฏิบัติธรรมต่างๆอะไรพวกนี้ต้องไปดู วัดนั้นเขามีกิจกรรมบ่อยไหม กิจกรรมประเภทไหนอะไรยังไง สำคัญมันมีผลกับการตัดสินใจของลูกค้าโดยตรง เราทำธุรกิจสร้างบ้านขาย โดยเฉพาะในพื้นที่ไหนที่มีโครงการอื่นๆที่เขาเปรียบเทียบได้ทำไมเขาจะต้องมา เลือกโครงการที่ต้องมาอยู่ใกล้ๆวัด เป็นหนี้ตั้งสองล้านสามล้านซื้อบ้านตั้งสองล้านสามล้านผ่อนทั้งชีวิต แล้วก็มานอนฟังเพลงอะไรก็ไม่รู้พวกนี้ล่ะ เห็นไหมเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน สำคัญนะครับ โฟกัสที่ความเร็วอย่างที่บอกแหละ ข้อสามข้อสามข้อสามเบื่อทำงานกับคนว่ะข้อสาม นะครับ ข้อหนึ่งคืออย่าคิดไปเปลี่ยนใครข้อสองอย่ายึดติดกับตัวบุคคลข้อสาม ถ้าเขาจะเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนของเขาเอง <laughs> เขาไม่ได้เปลี่ยนเพราะเรา โอเคไหม เขาไม่ได้เปลี่ยนเพราะเรา เขาเปลี่ยนของเขาเอง นะครับเราไม่ต้องพยายามที่จะทำให้เขาเปลี่ยน ทำให้เขามาเปลี่ยนเพราะเรา เพราะเราทุ่มเทเพราะเราเสียสละเพราะเราเราอะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องไปคิดตรงนั้น เพราะโดยธรรมชาติของคนส่วนใหญ่โดยปกติแล้วถ้าเขาจะเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนเพราะเขาเองเพราะตัวเขาเอง ยกตัวอย่างนายกไปหาหมอหมอบอกว่า คุณจะต้องลดน้ำตาลหน่อยนะ เบาหวานขึ้นแล้วตอนนี้ คอเลสเตอรอลเยอะ ถ้านายกไม่ยอมเปลี่ยนถึงหมอจะบอกยังไง ก็เหมือนเดิมไปหาหมอกี่คนกี่คนก็เหมือนเดิมถ้าเขาไม่ยอมเปลี่ยนเขาเกิดมีพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตการคิด นะครับเหมือนเดิม แต่ถ้าเขาจะเปลี่ยนเขาจะบอกว่าฉันจะเปลี่ยน เพราะฉันอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากอยู่กับลูกกับครอบครัวนานๆ อยากมีสุขภาพที่ดีอยากดูดีขึ้นเว้ย เขาไม่ได้ฉันจะเปลี่ยนเพราะว่าหมอบอก เพราะว่าหมอเป็นห่วงฉันเพราะว่าฉันรักหมอคนนี้มาก ไม่ใช่นะเขาเปลี่ยนเพราะตัวเขาเอง และถ้าเขาไม่ยอมเปลี่ยนเขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนเพราะตัวเขาเองเช่นกัน <laughs> นะครับเราอย่าไปคิดไปหวังว่าจะมีคนอื่นมาทำอะไรเพื่อเราเยอะแยะมากมายขนาดนั้น ยากครับ และไม่ใช่พลังที่เราจะต้องไปโฟกัสจุดนั้นเลยเราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีโฟกัสที่ลู่วิ่งของตัวเองมีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเองทุกๆวัน ทำหน้าที่ ทำเป้าหมายของเรา ส่วนใครจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงแล้วแต่ ขนาดคนข้างๆเขายังไม่ได้มาเปลี่ยนเพราะเราเลยเขาเป็นของเขาเองอยู่แล้ว คนข้างๆที่เขา อ่าออกกำลังกายที่เขาดูแลตัวเองไม่ใช่ว่าเพราะเรานะ เพราะตัวเขาเองเช่นกัน นะ เขาถึงมีไงเขาถึงมีประโยคที่บอกว่า คนข้างๆหรือคนที่อยู่ในครอบครัว เขาจะไม่ได้มาฟังกันมากมาย เขาจะต้องไปฟังคนอื่น ให้คนอื่นบอกให้คนอื่นสอนให้คนอื่นพูดมันถึงจะยอมฟัง เพราะบางครั้งความคุ้นเคย หรือว่าการเห็นไอ้อะไรล่ะ เห็นเรื่องราวเห็น ความลับต่างๆของกันทุกเรื่องแล้วมันกลายเป็นแบบ ไม่ให้เกียรติไม่ให้ความเคารพนับถือซึ่งกันและกันก็มี พูดอะไรบอกอะไรก็ไม่เชื่อไม่ฟังกันก็มีก็เลยต้องให้คนอื่น มาบอกมาสอน นะครับ เขาจะเปลี่ยนเพราะเขาอยากที่จะเปลี่ยนด้วยตัวเขาเองของเขาเองอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวันโดยที่เรารู้สึกว่าโอเคไอคนนี้มันก็เป็นของมันอยู่แล้วเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ก็ช่างเขาสินะครับแล้วเราก็จะเข้าใจประเด็น โอเคนะครับ ผมณวันนี้เราก็ยังเจอเรื่องราวที่ต้องคิดลูกค้าเป็นยังไงต่อหน้างานเป็นยังไงต่อส่วนงานราชการเป็นยังไงเอกสารเป็นยังไงบ้างการติดต่อกับคน นะครับช่างผู้รับเหมาเป็นยังไงวันนี้งานได้ตามยอดตามเป้าไหมเอ้าเผลอแป๊บเดียวถึงรอบเบิกอีกแล้ว งานเป็นยังไงมีคุณภาพหรือเปล่า ก็มีเรื่องให้คิดวางแผนตลอดเหมือนกัน แล้วก็เลยรู้และเข้าใจว่าโอ้โอเคถึงที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะคิดว่าเราอยากที่จะทำเพื่อเป้าหมายใหญ่มากมายขนาดไหนก็แล้วแต่ อย่าไปหวังว่าจะเปลี่ยนใคร เพราะความคิดของแต่ละคนมันฝังโคตรลึก มันฝังโคตรลึก มันฝังโคตรลึก และถึงแม้ว่าบางครั้งจะอยู่ใกล้ๆกัน นะครับอาจจะมีการซึมซับกันบ้าง แต่เมื่อเรากลับไปอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมเดิมๆที่มันตอกย้ำตอกย้ำแล้วเราก็คิดวนซ้ำแล้วซ้ำอีก มันแน่น มันแน่นและมันลึกมากกว่าการที่มาอยู่กับเราแบบฉับๆเฉยๆสังเกตเวลาเราไปสัมมนาไปเจอครูเจอโค้ชเจอทีมงานที่เขาเก่งๆเขาสามารถที่จะปลุกพลังเราได้ เขาสามารถที่ให้กำลังใจเราได้เรามีแรงฮึดอยากที่จะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำไมพลังมันพุ่งมหาศาล แต่พอเรากลับไปที่บ้านกลับไปอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อมอยู่ในพฤติกรรมเพื่อนๆเดิมๆ ทำไมพลังมันตก เพราะอะไรครับเพราะเวลาส่วนใหญ่เราเคยชินกับตรงนั้นมากกว่าไง มากกว่ากับการที่มา ฉาบฉวยมากกว่าที่มาตรงนี้แค่แวบเดียว นะครับแต่ทีมงานเราทุกๆคนถือว่าโชคดีแล้วก็สุดยอดมากๆที่เราพาตัวเองมาอยู่ในช่องของโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีร้อยล้านและคนที่ฟังกันอยู่ตลอดต่อเนื่องสม่ำเสมอก็คือคนที่มีทัศนคติที่ดีเขาก็จะพาตัวเองไปฟังแต่แนวคิดดีๆพวกนี้ นะครับก็ข้อมูลดีๆที่ส่งเสริม ชีวิตของเขาไปในทางที่ดี มันก็จะฝังแน่นในเรื่องดีๆมากขึ้นมากขึ้นเวลามีเหตุการณ์อะไรมากระทบนิดหน่อย มันดึงเข้าไปไหนไม่ได้แล้วทีนี้ เช่นกันครับ นะครับ แต่หน้าที่ของเราเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดพอ ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นคนคนใกล้ตัวขนาดไหนก็แล้วแต่ เป้าหมายของเราไม่ใช่จะต้องไปเปลี่ยนเขา พัฒนาตัวเองโฟกัสที่ลู่วิ่งของตัวเองทำตัวเองให้ดี นะครับพอถึงจุดหนึ่งเขาจะอาจจะขอบคุณอาอาจจะมาขอคำแนะนำอะไรก็แล้วแต่เขาจุดนั้นแล้วแต่เขาแต่หน้าที่ของเราไม่ได้มีหน้าที่ไปเปลี่ยนใครครับ ถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนของเขาเองและห้ามยึดติดกับตัวคนเป็นขาด โอเคนะแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมหน้างานสักแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงนกร้องแข่งกับโค้ชเดี่ยวใหญ่เลยนะครับโอเคอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ สวัสดีครับบ๊ายบาย